ตี 4แล้วนะคะทุกคน ตื่นไวอีกแล้ว แล้วก็ นอนไม่หลับแล้ว Good morning นะคะก็ จริงๆอยู่ที่ layover โคลัมโบศรีลังกานะทุกคนก็ไม่ได้ถ่าย layover vlog ให้ดู แต่ว่า วันนี้อยากมาถ่าย ให้ดูเป็น get ready with me หรือว่าเป็น pre-flight routine ของมินละกันว่าก่อนจะไปทำไฟลท์เนี่ย ก่อนที่จะ pick up time เนี่ย มินทำอะไรบ้าง เตรียมตัวอะไรยังไงเนาะ ก็จริงๆแล้วนะ ตอนนี้มันตี 4กว่า ซึ่งมินน่ะ plan ว่ามินน่ะจะตื่นตอน6โมงเช้า แต่ว่าตื่นไวอีกแล้ว เพราะเมื่อวานมินนอนไป3ทุ่มกว่า มินก็นอนแล้วนะคะทุกคน รถมารับ ตอนเช้าประมาณ8โมงครึ่งนะคะ เท่ากับมินมีเวลาอีก4ชั่วโมงครึ่งเลยในการที่จะเตรียมตัวทำนั่นทำนี่เนาะ วันนี้ก็เลย เอ้ย เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูละกันว่า ก่อนไปไฟลท์เนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ
This is the Maslow thing that we were talking about, right? So this is like on the top of the pyramid.
It's a real waste of time. So don't spend a lot of time finding what is your true self. Spend your time, live your life, and finally you can accidentally find your true nature.
Yes, vegetable omelette, please. Yes, and I'll get it with bacon. Is the latte available now, or I mean cappuccino? Thank you. ระหว่างรออาหารเช้าเราจะมาโยคะกันนะคะทุกคน ก็เขาจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 35 นาทีก็ ไม่นานมากเนาะ ปกติมินจะต้องโยคะก่อนไปไฟลท์เพราะว่า มันจะปวดหลังง่ายมากทุกคนเวลาเราทำไฟลท์เราก็แบบเส้นเราจะตึงอ่ะ เราเลยต้องโยคะยืดตัวแล้วมันดีต่อสุขภาพเราด้วยเนาะ ไม่ต้องแบกมาเอง จริงมิ้นเอาเนยถั่วมาด้วยนะทุกคน อันนี้ซื้อจากโดฮาแต่ว่ามันเป็น Product ของอเมริกานะ ก็เดี๋ยวจะทากินกับขนมปังนะคะ ต้องจัดเต็มและพลังงานเหลือล้นเพราะว่า flight ขากลับมันมักจะยาวกว่าขามานะสำหรับโคลัมโบอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องลมเรื่องสภาพอากาศแล้วก็route ที่เราบินด้วย ก็เลยทำให้ บินขากลับเนี่ยมันจะยาวแล้วลูกเรืออย่างเราก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายจิตใจและ เสบียงในท้องนะทุกคน เนี่ย มันไม่ใช่เนยถั่วแบบหวานนะ มันเป็นเนยถั่วแบบ healthy อะทุกคนดู มันก็จะแบบ มันๆ แต่ไม่เค็ม อร่อยมาก ทุกคนอยากจะบอกว่า มื้อเช้าสำคัญสุดจริงๆ มื้อเช้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ เหมือนเป็นสวิตช์ในการเริ่มต้นวันเลย ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรทำกิจกรรมอะไร activities อะไร จะเป็น one day off หรือว่าเป็นวันทำงานก็ตาม มื้อเช้าสำคัญสุดทุกคนจริงๆนะนี่น่ะรู้สึกตัวเลยว่าวันไหนถ้าไม่ได้กินข้าวก่อนไป flight เนี่ย จะ mood ไม่ค่อยดีแล้วก็ทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นมื้อเช้ามันเลยส่งผลกับมนุษย์อย่างเรามากๆเลยเนาะ คือไม่กินไม่ได้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ดูแลตั้งแต่ตอน เรายัง อายุไม่เยอะ มันสำคัญมากๆทุกคน เรามีร่างกายเดียวนะ อ่ะ enjoy
พามา room tour ห้องกันหน่อยดีกว่า ตรงนี้จะเป็นตู้ที่มี ตู้เย็น ที่มันไม่เย็น คืองงมากว่ามันพังหรืออะไร แล้วก็เป็น อุ้ย <laughs> Coffee Corner นะทุกคน เป็นเตียงที่ค่อนข้างใหญ่นะ แม้ว่าจะ double bed มีทีวีที่ไม่ใช่ เป็น Smart TV นะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบกคอมมาดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เอา นี่วิวนอกห้อง จริงๆชอบวิวห้องฝั่งนี้เพราะว่า มัน face กับ ต้นปาล์มข้างนอกนะ ตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงนกร้อง พามาดูห้องน้ำ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า เราใส่ยูนิฟอร์มไว้อยู่ในนี้ ตู้เสื้อผ้าคือมีไฟข้างในด้วยนะ แล้วก็มุม อ่างล้างหน้านะคะ คือมีกระจกเยอะมากอะชอบมากห้องแบบเนี้ย แล้วก็ชอบที่สุดคงเป็น มุมอาบน้ำที่เปิด นัดเปิดบานเกล็ดอันนี้ขึ้นมาได้ ดูวิวข้างนอกซึ่งไม่รู้คนข้างนอกเขาดูเราอยู่หรือเปล่านะ <laughs> จริงๆ ครั้งที่แล้วได้เป็นอ่างอาบน้ำนะ แต่ครั้งนี้ได้เป็นห้องอาบน้ำเป็นแบบ shower room แทน โอเค อาบน้ำทาครีมทุกอย่าง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากัน ลิปแดงกลับมาแล้วทุกคน <laughs> คือพอทาลิปแดงแล้วหน้าสว่างขึ้นหน้าเปลี่ยนเลย หน้าดูดุขึ้นเลยดู สีลิปนี่มันแบบ เปลี่ยนมูดคนจริงๆนะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะทุกคน อาจจะไม่ค่อยได้เห็นมินทาปากแดงมาสักพักแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเราถอดแมสทำงานกันบนเครื่องแล้ว คือดีใจมากทุกคนตอนอีเมลมันออกมาเป็นระยะเวลาประมาณ 3 ปีได้เลยนะ ตั้งแต่เราเริ่มใส่แมสกันตั้งแต่โควิดรอบแรกประมาณปี 2020 นะคะ ที่หลายๆสายการบินเริ่มทยอยใส่แมสเนาะ ก็ตอนนี้ผู้โดยจะได้เห็น smiley face ของมินแล้วนะคะ เวลาเสิร์ฟหรือเวลาคุยกับผู้โดยบางทีเราใส่แมสคือเราต้องเหมือนตะโกนคุยแล้วเราก็พูดน้ำลายแล้วก็อยู่ในแมสคือหลายอย่าง แต่โชคดีที่หน้าเราเป็นคนไม่แพ้ง่ายก็เลยทำให้ survive มาได้ตลอดทุกซีซั่นโดยที่ไม่มีสิวไม่มีผดอะไรขึ้นเลยนะคะ คือโชคดีที่แบบ มีหน้าดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนหลายคนอาจจะสงสัยตอนเนี้ยมินไว้ผมสั้นใช่ปะผมมินอะคือสบายเวอร์ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมัดผมแบบแต่ก่อน แค่ว่ามินต้องจัดทรงใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยมินสระผมไปแล้วตอนกลางคืน เพราะว่ามินรู้ว่าเดี๋ยวตอนเช้ามินอาจจะรีบอะไรเงี้ย เนี่ยผมมันก็เลยแบบเป็นทรงอยู่แล้วเนาะ แล้วผมมิ้นคือโชคดีเป็นคนผมตรงเลยไม่ต้องทำอะไรกับมันมาก ส่วนหน้าม้าเวลาเราใส่หมวกก็แค่แหวก แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่หมวกทับลงไป ใส่หมวกทับลงไปมันก็จะเห็นแบบเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าอยู่บนเครื่องมิ้นสามารถปล่อยหน้าม้าได้เพราะหน้าม้ามิ้นยังเลยคิ้วอยู่ แต่มิ้นต้องใส่ที่คาดผมสีดำหรือไม่ก็ ติดกิ๊บสองข้างเอานะคะ เพื่อที่จะทัดหูให้เห็นหูเนาะให้เห็นหน้าทั้งหน้าเวลาทำ service นะคะ มันดู professional แล้วก็ดูแบบ formal ด้วยเวลาที่เราทำงานเนาะประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวใกล้เวลา pick up แล้วเดี๋ยวมิ้นขอตัวเตรียมตัวไปแต่งชุดไปเปลี่ยนชุดนะ ก็คืออย่างที่บอกถ่ายยูนิฟอร์มให้ดูไม่ได้เนาะก็รอไว้เมื่อมีโอกาส วันในวันข้างหน้านะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะลงชุดยูนิฟอร์มให้ดูแน่นอน แต่ว่าณตอนนี้เรายังลงไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ Get Ready with me ในวันนี้นะคะ แล้วก็น่าจะได้เห็น routine การใช้ชีวิตก่อนไปทำ flight ของมินไม่มากก็น้อย ส่วน detail ของ flight อ่ะมินเขียนตั้งแต่ขามาแล้ว มินจะเขียนสองขาขาไปขากลับ มินก็เลยไม่ต้องมาเขียนไม่ต้องมาเช็คตาราง flight หรือว่าเช็ค detail flight อะไรแล้วเนาะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจกันให้เสมอมานะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะโควิดสายพันธุ์ใหม่ระบาดอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูกันใหม่ในช่อง lalalace ค่ะทุกคน บ๊ายบาย